สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีวีพูลค่ะ เช้ามากนะคะ เมื่อคืนตื่นเช้า เพราะว่าเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวเมื่อคืนนะคุณผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการประกวด Miss Universe is You นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราอยู่กับอาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะเนี่ยข้างหน้าเลยเป็นดำตัดทองนะคะ เป็นดำตัดทอง เสริมเสน่ห์ในการพูดคุยการเจรจาให้สำเร็จลุล่วงทำให้คุณคนเนี่ยเอ็นดูเรานะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะคะการงานการเงินความรักช่วยได้นะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะฮะอันนี้ไม่ใช่ลิปธรรมดานะมันเป็นลิปที่ทำพิธีมูเตรูมา และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ในการปลุกเสกไม่ได้ปลุกเสกเยอะปลุกเสกตามจำนวนที่ขายได้นะคะ แล้วก็ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์แล้วก็ยังลิปสติกเนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติ หลายคนก็ถามกันมาเยอะว่าแม่ลิปสติกเนี่ย มีสารสกัดธรรมชาติไหมใช่ธรรมชาติ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ มีไขผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบผิวนะคะ shea butter ทำให้ปากชุ่มชื่นน้ำมันมะกอกนะคะ ทำให้ปากเนี่ยไม่แห้งนะคะ และมีกลิ่นหอมๆของกุหลาบนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะอารีเทียของเราเนี่ยใครที่ซื้อหรืออุดหนุนนะคะ เราจะมอบนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นการ์ดผ้ายันนะคะปลุกเสกนะคะ ไม่ใช่การ์ดธรรมดา ไม่ใช่พลาสติกธรรมดา มีเครื่องหมาย infinity นะคะ ของท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะ เสริมสิริมงคล การงานการเงินความรักโชคลาภวันนี้มาพร้อมโปรนะคะหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียงเจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียงเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะฮะ เป็นลิปสติกที่ luxury แต่ราคาจับต้องได้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างนะฮะอ่ะมากันที่การประกวดเมื่อคืนนี้นะคะ เริ่มการประกวดเนี่ยก็พี่เต๋าเป็นกรรมการเนี่ยสามวันนะคะ วันที่เดอะมอลล์บางกะปิ เอ็ม ซี ซี Hall แล้วก็มางานที่ เอ่อที่ เนี่ยลาสไอ โรงโรงแรมนะคะ อะไรนะยูสไตล์อะไรนะตรงรัชดาโรงแรมสวยมากเลยอะ่ะจำชื่อโรงแรมไม่ได้เดี๋ยวใครรู้ช่วยขึ้นใน YouTube ให้หน่อยนะคะ สนุกค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ตัดสินนะคะที่สยามพระพิฆเนศนะคะ นะคะสำหรับการประกวด ยู ไอ ยู นะคะ Universe is You ในปีนี้นะคุณผู้ชมนะคะ ได้รับการตอบรับสูง ปีนี้ผู้เข้าประกวด สี่สิบสี่ คน แล้วแต่ละคนเนี่ยฉลาดหมด ไม่มีกินหญ้า ฉลาด ได้คะแนนศูนย์จากพี่เนี่ยน้อยมากไม่มีเลยไม่มีใครได้ศูนย์เลยนะคะ ทุกคนได้คะแนนเกือบเต็ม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 หมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะทีนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะคะก็จัดกันนะคะแล้วก็สนุกสนาน ก็คือขอแสดงความยินดีกับน้องนาตาเลียเพลียแคมนะคะเขาชื่อนาตาเลียเพลียแคมนะลัน เขาประกวดเขาประกวดเป็นออนอนงปัญญาวงศ์ตอนประกวดนางงามจักรวาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะที่กรุงเทพนะคะมหานครที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะนาตาเลียเพลียแคมหรืออัสดาวยุทธนะคะคุณวิเศษพงศ์นะคะเขาคว้ามงกุฎไปตามความคาดหมายเพราะเป็นคนฉลาดมาก นาตาเลียเพลียแคมเนี่ยเป็นทั้งมิส เอ ซี ดี ซี นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจอีกหลากหลายมงกุฎนะคะเขา cover เป็นคนนั้นคนนู้นคนนี้แต่ออนอนงปัญญาวงศ์เนี่ยเป็นอะไรที่มัน กลมกล่อมที่สุดแม้กระทั่งรอบชุดว่ายน้ำแต่งเหมือนออนอนงผมเบี่ยงข้าง ผมเบี่ยงข้าง แล้วก็เป็น shocking pink one piece มีเพชรติดเบาๆ แล้วก็แต่งเหมือนเลยแต่งเหมือนเลยนะคะชุดราตรีก็พี่ออนก็ใส่น้องออนก็ใส่ชุดนี้แหละค่ะเรียกน้องออนน้องออนก็ใส่ชุดนี้ในการประกวดมิสยูนิเวิร์สนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งลูกสาวดิฉันอีกคนหนึ่งนะคะน้องสุนะคะมินิเอ cover เป็นชุติมานายนานะคะ เอชุติมานายนาเขาบอกว่าก่อนประกวดเนี่ยเขาไปเขาไปเขาไปเที่ยวกับป้าเอมาก่อนนะคะไปเที่ยวกับแม่เอมาก่อนนะคะ เอชุติมานายนาเนี่ยนะคะหรือว่าน้องสุของเราเนี่ยนะคะผมฟาร่าถูกต้องเพราะยุคนั้นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดฟาร่าฮิตนะคะฟาร่า The Lion King นะคะต้องเป็นฟาร่ากลมนะลันเหมือนหมวกกันน็อก ยีจนผมแบบว่ามีแต่สเปรย์ นะคะแล้วก็เอเนี่ยหรือพี่เอเนี่ยตอนประกวดตัวไม่สูงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะคะตัวไม่สูงก็เหมือนน้องสุนะคะและน้องสุเนี่ยเวลาการยืนการ pose การ point เนี่ยก็จะเหมือนตอนที่พี่เอไปประกวดมิสยูนิเวิร์สที่สิงคโปร์ก็มีการ pose อย่างเงี้ยแล้วก็ยืนอย่างนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะเหมือนหมดเลยแล้วก็ถูกเพื่อนนางงามชาวปาโตริโกถีบตกสระน้ำด้วยนะคะน้องสุเก็บรายละเอียดได้หมดแล้วก็ตอบคำถามแล้วรอบสุดท้ายตอบดีด้วยนะคะสำหรับนะคะน้องสุนะคะ คนรองอันดับสองนะคะสบูตี้นะคะ นะคะเป็นชุติมาดุรงเดชคนนี้ก็ตอบคำถามดีสนุกเป็นคนมั่นใจเรียนธรรมศาสตร์นะคะเป็นนักกิจกรรมอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ คนที่สามบุกโกะบุกโกะก็เป็นไข่มุกนะคะตอบคำถามก็ดีพัฒนาขึ้นนะครับโดยเป็นเส้นกราฟขึ้นมาอย่างนี้จากวันแรกที่ตอบไม่รู้เรื่องปัจจุบันก็ตอบรู้เรื่องตอบดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวเต็งตัวเต็งอีกหนึ่งคนซึ่งหลายคนเขาก็มองสาบแช่งกันว่าไม่อยากให้เขาได้ บางคนก็สาบว่าขอให้มันมงจะได้สะใจ บางคนก็บอกว่าขอให้มันตกไม่ให้เข้ารอบยี่สิบสองคน แต่การสาปแช่งอันนั้นก็ไม่เป็นผลนะคะทำให้เพชรนะคะหรือเพชรชี่นะคะเพชรชี่นะคะ ได้ตำแหน่งรองอันดับสี่นะคะได้ตำแหน่งรองอันดับสี่พร้อมกับเสียงเชียร์ที่ลั่นหอเพราะว่า กระแสของเธอเนี่ยนะคะมันดังมากนะคะ การตอบคำถามของเพชรชี่ในรอบห้าคนสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ตอบดี ดีมากๆอาจจะดียังไงเรามีคลิปใช่ไหม ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
การภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวเองมันไม่ผิดค่ะ แต่บริบทของเวที Miss UniverseIsU คุณต้องเป็นนางงามในดวงใจที่คุณชื่นชอบ วันนี้นะคะฉันอยากจะขอบคุณผู้หญิงคนนี้เหลือเกินค่ะ น้ำตาลชลิตา ที่ทำให้ฉันฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างและขึ้นมาอยู่อยู่วันนี้ได้ คนเรานะคะไม่ว่าจะล้มเหลวสักกี่ครั้ง ไม่ว่าจะผิดพลาดสักกี่รอบคำว่าโอกาสคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ต้องการ และวันนี้ฉันก็ได้มันมาแล้วค่ะ ขอบคุณน้ำตาลมาก ๆ ที่ทำให้เพชรได้ไปเป็นหนึ่งในห้าของ UniverseIsU
และนี่คือ ยู ไอ ยู สองเจ็ด ครับ
นะคะ อืมนะคะตอบดีรอบห้าคนสุดท้ายตอบดีสุดเลย นะคะทำไมบอกว่าแม่ตอนตัดสิบสิบคนสุดท้ายทำไมเพชรตอบไม่ค่อยดี สิบคนสุดสิบกว่าสิบสองคนสุดท้ายอ่ะสิบสองนั่นแหละเนาะ คำถามยาก คำถามยากมากตอบแล้วตรงประเด็นสุดมีแค่สองคน ก็คือสมุตตี้ ชุติมาดุลงเดช กับ ไอ นาตาเลียเพลียแคม นอกนั้นเนี่ยก็ออกทะเลเป็นชาวประมงกันเนาะ fisherman friend กันออกทะเลกันหมดนะคะแต่เพชรเนี่ยมันยังออกแบบครึ่งครึ่งกลางกลางมันไม่ได้ออกหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะไหลเข้ามาในรอบห้ามันมีสูง มันมีสูง นะคะมีสูง บุกโกะก็ตอบก็ก็ไม่ได้ว่าจะดีแต่มันดันแบบว่ามันมีคนตอบแย่มากๆเต็มไปหมดรันเข้าใจใช่ไหม แล้วก็ป้าเอหรือเอชุติมาเนี่ย character เขาชัดไงคะแนนมันมีคะแนนสามช่องไง เขาเต็มสองช่องไงเข้าใจป่ะ เขาเต็มสองช่องบางคนได้คะแนนตอบคำถามศูนย์แต่มันอีกคะแนนสองข้างสองช่องหน้ามันเต็มไงคะแนนสองช่องหน้าพอมันเต็มเสร็จปั๊บโอกาสที่เขาจะไหลมันมีสูงไง น่าเสียดายหลายคนอย่างน้องต๊อกแต๊กใช่ไหม น้องต๊อกแต๊กก็น่าเสียดายฟาฮับก็น่าเสียดายหลายคนก็น่าเสียดายนะคะแล้วก็ต้องยอมรับว่าปีนี้ Universe is You เนี่ยนะคะกระแสแรงกระแสดีนะคะ เออทีนี้เนี่ยต่อเลยใช่ไหมรัน เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะหรือเพชรนะคะ เขาไปโพสต์ขอโทษทันทีหลังน้ำตาลชลิตาโพสต์ประเด็นเด็ดนะคะย้อนกลับไปก่อนนะจะมงนะคะ ก็กลายเป็นเรื่องราวดราม่ากันเกิดขึ้นนะคะหลายรอบเลยเป็นประเด็นที่แบบว่าโดนแบนไม่มีใครเชียร์จ๊อกจ๊อกนางงามบอกแบนไม่เชียร์นะคะ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจนะคะก็ cover เป็นน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์นะคะ ในการประกวดครั้งนี้ ต่อมานะคะแอนชิลีสกอตแคมบิชนะคะ ก็ได้ตั้งคำถามกับน้องเพชรนะคะว่าทำไมถึงกล้าเป็นน้ำตาลในเมื่อนะคะเคยด้อยค่าอีกฝ่ายนะคะ เพชรก็ก็ตอบนะคะเขาบอกว่า ในชีวิตเนี่ยไม่เคยดูถูกนางงามมาก่อนวันนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกของการวิพากษ์วิจารณ์และอาจจะเป็นคนที่พูดไม่คิดจริงๆถ้าย้อนกลับไปได้มันก็จะไม่เกิดขึ้น เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเราต้องเจอกับเรื่องนี้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็จะเจอแต่คำด่าเราพยายามแล้วไปออกไปรายการไหนขอโทษเขาตลอดเวลาอันนี้เห็นเคยเห็นนะคิดว่า ยู ไอ ยู เป็นเวทีที่จะทำให้อยู่ใกล้เขามากที่สุดในการขอโทษเธอตอบดีนะ เธอตอบดีนะคะ ล่าสุดนะคะน้ำตาลชลิดาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook นะคะเริ่มจะเป็นละครแล้วนะคะอันนี้ก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านเพชรปากปลาร้าก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าขอโทษนะคะเพชรขอโทษจริงๆงานนี้มีแฟนคลับชาวเน็ตได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิเช่นด่ามาหลายปีปีที่แล้วก็ยังด่าอันไหนก็คือขอโทษที่แท้จริงพอเหอะเอาพูดเรื่องง่ายๆพี่เคยเห็นเคยก็ขอโทษหลายรอบแล้ว เขาเคยขอโทษหลายรอบแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในสังคมของการให้อภัยเราจะไปจงเกลียดจงชังกันไม่ได้นะคะเราต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะถ้าเกิดเรายังไม่หลุดพ้นจากการให้อภัยเราก็จะอยู่ในโลกของความ เขาเรียกว่าไม่มีความสุขอะไรเข้าใจไหมยังจงเกลียดจงชังกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเพชรเขาหลุดพ้นแล้วไงเขาได้ขอโทษเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ย น้ำตาลต้องมานะ จริงๆแล้วน้ำตาลต้องมานะคะ แต่ด้วยยังไงอาจจะเหนื่อยจากงานเมื่อคืนก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือรับงานไว้แล้วแล้วแคนเซิลไม่ได้ ก็ไม่ได้มาก็เสียดายถ้ามาก็จะเป็นช็อตที่น่าสนใจแล้วก็น่าน่า เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันเรื่องของอนาคตนะคะซึ่งน้องเขาไม่ได้มา จริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องมา เขาต้องมาค่ะ แต่อยู่ๆก็ cancel กระทันหัน นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ หวังว่าน้องก็คงได้ดูการประกวด ยู ไอ ยู ไปเรียบร้อยแล้ว และพี่ก็เชื่อว่าก็น่าจะให้อภัยแล้วนะคะเพราะถ้าเกิดยังไม่ให้อภัยอีกเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่มีความสุข การให้อภัยมันจะทำให้เราหลุดพ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทั้งคนทั้งคู่เนี่ยคืนดีกันนะคะปองดองกันดีกว่าหน้าที่นางงามมันจบแล้วตอนนี้เราก็เป็นหน้าที่ดารงดารานักแสดงไปนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ายังอยู่ในกระแสนี้ใช่ไหมลัน นะคะนางงนางงามตอนนี้ fever มากนะคะ ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะลิปสติกนะคะอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคล ช่วยนะคะเสริมในเรื่องของการเจรจาในการพูดคุยติดต่อการงานสมัครงานให้สำเร็จลุล่วงลิปอันนี้ปลุกเสกไม่ได้เยอะดำตัดทองปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์นะคะวัดประดู่อัมพวา และตัวลิปเนี่ยยังมีสารสกัดจากธรรมชาติที่ทำให้ปากเราชุ่มชื่นนะคะไข่ผึ้งธรรมชาติทำให้ลดการสูญเสียน้ำ shea butter ทำให้ปากชุ่มชื่นน้ำมันมะกอกนะคะทำให้ปากเนี่ยนะคะไม่แตกเป็นขุยกลิ่นกุหลาบทำให้หอมละมุนขึ้นมาวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียงเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียงเจ็ดเจ็ดเจ็ดปลุกเสกได้น้อยและเราก็จะแจกการ์ดให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่อุดหนุนนะสินค้าตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นพยัญนะคะหรือเป็นยันนะเป็นการ์ดยันสิริมงคลนะคะของท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ย้ำอีกรอบ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะการงานการเงินความรักอันนี้ช่วยได้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า โอ้โหฟ้องกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับวงการนางงามจะเป็นใครเป็นผู้โชคดีบ้างก็ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ